สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ทุกหนทุกแห่งด้วยนะครับ สวัสดีพี่ๆที่เทรดอยู่ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็น IQ Expert Option Olim Trade หรือไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่อยู่ในตลาด Binary ตลาด Forex ตลาด Binance ตลาดคริปโต ตลาด เอ็น เอฟ ที ตลาด Future Park รังสิตทุกคนด้วยนะครับ นะ สวัสดีคนไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะจ๊ะ สวัสดี Welcome วันนี้เรามาอยู่กับ ยู เจ อาร์ อี เจ โทษทีครับนะ อี เจ อี เจ เรามาอยู่กับ อี เจ ครับ โทษที <laughs> นะ ตอนนี้ อี เจ เป็นเทรนขาลงครับนะ ก็เท่าที่ดูจาก pattern เนี่ย เป็นขาลงครับ ลงแบบค่อยๆลงครับ แบบ slope นะฮะ ลงแบบ slope <laughs> ค่อยๆ slope ลงครับผม นะ อ่ะ ออเดอร์แรกไปก่อนเลยครับ แหม ออเดอร์แรกเปิดมาก็ หมดละ โอเค ได้อยู่ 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 สวยอยู่ สวยอยู่ วันนี้ทุนมาประมาณ สามพันหนึ่ง ครับ มาดูกันว่าผมจะสามารถปั้นกำไรได้เท่าไหร่ในวันนี้สำหรับคู่เงิน นะกำไรทั้งหมดประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลง สิบ ได้ แปดจุดเจ็ด ลง ร้อย ได้ แปดสิบเจ็ด นะ หลักการดูเนี่ยคือต้องบอกว่า ออปชันเนี่ยง่ายนะ สะดวกและรู้ทุกอย่างนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆว่าคุณลงเท่านี้คุณจะได้เท่านี้นะ และสามารถปิดออเดอร์ภายในระยะเวลาเท่านี้นะ อ่า แต่ว่าในเรื่องของ forex เนี่ยนะครับ คือต้องบอกแบบนี้ครับ รายละเอียดมันเยอะมาก นะ สิ่งที่คุณต้องรู้เลยเนี่ยในเรื่องของ forex เนี่ย อย่างแรกต้องรู้ในเรื่องของคำศัพท์ก่อน นะครับ คำศัพท์มีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นราคา bid ราคา ask time frame take profit นะครับ หรือจะเป็น stop loss นะครับ จุด pip wow อะไรต่างๆเนี่ย เราก็ต้องรู้ก่อน พอเรารู้เสร็จแล้วนะฮะ คำศัพท์ตรงนี้ ก็ต้องรู้ในเรื่องของ การตั้งจุดอีกนะครับ แล้วก็เทคนิคต่างๆนะ เทคนิคการ ตั้ง เอส แอล หน้าไม้ ในกรณีที่เรากำไรแล้วนะ ก็ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่า เราจะเลือกเทรดแบบไหน อย่างเช่นตัวผมเนี่ย ผมเทรด forex มาประมาณ สามสี่ ปีทุกคน ซึ่งหมายความว่า เราเรียนรู้มาค่อนข้างที่จะนิดนึงแล้วแหละนะครับ ก็ไม่เยอะมาก นะ คือ forex เนี่ยความรู้มันค่อนข้างที่จะเยอะครับ นะ แล้วก็รายละเอียดมันค่อนข้างที่จะเยอะอย่างที่ผมบอก ไม่ว่าเราจะ ศึกษามาแค่ไหน เรียนรู้มาแค่ไหน สุดท้ายความรู้มันก็อยู่แค่ตรงนั้นนะครับ นะ แต่เราเข้าใจแล้วแหละว่าไอ้สิ่งที่เราศึกษามามันค่อนข้างที่จะเยอะครับ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยในการเทรด forex เนี่ย อย่างแรกที่คุณต้องมีเลยก็คือทุนทรัพย์ นะ อย่างแรกที่คุณต้องมีก็คือทุนทรัพย์ครับ ถามว่าทุนน้อยเทรดได้ไหมเทรดได้ครับ แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่ามันจะอาจจะ ไม่สามารถทำกำไร ได้มากกว่าคนที่เขามีพอร์ตใหญ่ นะ เพราะว่ามันมีในส่วนของตัวเปรียบเทียบในเรื่องของการออกออเดอร์ นั่นก็คือล็อตนะ ถ้าคุณอยากได้กำไรเยอะนะครับ มันก็มีสองแบบถ้าคุณทุนน้อยนะ อย่างแรก เราก็ต้องเทรดนะครับโดย ออกหลอตเนี่ยนะครับโดยการ เอ็ม เอ็ม เหมือนกันนะแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาหน่อยอาจจะใช้เวลานานกว่าค่อนข้างที่จะนานกว่า กับคนพอร์ตใหญ่คนพอร์ตใหญ่ตัวเปรียบเทียบเนี่ยเขาสามารถที่จะออกหลอตได้ได้เยอะ มากนะเขาก็ ออกหลอตเยอะเพื่อที่จะเก็บกำไรเยอะเหมือนกัน นะครับคือตัวเปรียบเทียบเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยนะว่าหลอตเปรียบเทียบยังไงขยับแบบไหนอะไรยังไง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่ากับหนึ่งเซน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เท่ากับสิบเซน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เท่ากับหนึ่งร้อยเซน หนึ่งร้อยเซนเท่ากับหนึ่งดอลหนึ่งดอลเท่ากับสามสิบห้าบาทแสดงว่าถ้าคุณออกหนึ่งหลอต เงินของคุณจะขยับทีละสามสิบห้าบาทยิ่งถ้าสมมุติว่าคุณมีพอร์ตหนึ่งร้อยเหรียญนะครับหนึ่งร้อยเหรียญประมาณ สามพันห้าร้อย บาทเนี่ย คนออกปั้งนะครับแล้วคุณไปออก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย แสดงว่า ถ้ามันขยับผิดจุดสักร้อยจุดเนี่ย คุณพอร์ตแตกเลยนะ ภายในเวลาแป๊บเดียวพอร์ตคุณแตกแน่นอนครับ นั่นหมายความว่ามันก็ต้องมีในส่วนของการ เอ็ม เอ็ม พอร์ตเข้ามาเขาก็จะบอกเสมอว่าถ้าคุณมีพอร์ตเท่านี้นะคุณจะสามารถออกหลอตได้ประมาณนี้ นะก็นั่นหมายความว่าเอาพอร์ตของคุณหารด้วย หนึ่งหมื่น นั่นคือเป็นจำนวนหลอต ที่คุณสามารถออกได้ นะสมมติว่า ออกได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ พอร์ตออกได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คุณก็สามารถที่จะ ถัวเฉลี่ยเอาก็ได้นะว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า จะเล่นไม้เดียวหรือว่า แบ่งไปเล่นห้าไม้นะก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ห้า ออเดอร์แม่งไปเลยนะครับแล้วแต่แต่ว่าไอ้สิ่งที่คุณจะได้กลับมาเนี่ยแน่นอนครับมันก็ต้องอ้างอิงกับจุดที่มันเยอะ นะมันก็ต้องขยับทีละประมาณร้อยจุด ร้อยจุดสองร้อยจุดเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับกำไรที่คุณได้มามันอาจจะ ไม่ถึงหนึ่งดอลลาร์ด้วยซ้ำนะหรืออาจจะเป็นหนึ่งเป็นสองดอลลาร์เป็นสามดอลลาร์ก็แล้วแต่หลอตนะครับหลอตเยอะได้เงินเยอะ นะครับหลอตน้อยได้เงินน้อยแต่ถ้าอยากได้เยอะก็ต้องพึ่งในส่วนของกราฟที่มันแรงเหมือนกัน นะในจังหวะข่าวมาในจังหวะนู่นนี่นั่นมานะฮะแต่ว่านั่นอ่ะคือในส่วนของรายละเอียดของ forex นะมันค่อนข้างที่จะ อ่ารายละเอียด detail ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย นะครับแต่ว่าในส่วนของ option เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ มันชัดเจนอยู่แล้วนะว่าคุณลงไปเท่านี้ปั้ง ในระยะเวลาเท่านี้ปั้งคุณจะได้เท่านี้ปั้งคือจบ แต่เราสามารถใช้ในส่วนของ tactical หรือว่าในส่วนของ mindset นะครับแนวทางเหมือน forex ได้ อย่างที่ผมบอก option เหมือน forex นะคล้ายกับ forex แตกต่างเรื่องของวิธีการ และ กำไร ขาดทุนแตกต่างกัน Forex สามารถทำกำไรได้มากกว่า Option จริงไหมก็จริง แต่ก็สามารถขาดทุนได้มากกว่า Option ได้เหมือนกัน ทั้งๆที่คุณตั้ง เอส แอล แล้วนะ ทั้งๆที่คุณตั้ง ที พี แล้วนะ ก็สามารถขาดทุนได้มากกว่า Option ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ย คนที่เขาศึกษาในส่วนของ Forex เนี่ย เขาจะเก็บกำไรประมาณ ร้อยถึงสองร้อย จุดประมาณนั้น เพื่ออะไรครับ เพื่อเก็บออเดอร์ตรงนี้ไว้แล้วออกในราคาที่มันดีกว่าเดิมนะ ก็เก็บไปครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย จุด สองร้อย จุดประมาณนั้น แต่ว่าในเรื่องของการตั้ง เอส แอล แน่นอนครับ เราจะไม่ตั้ง ร้อย สองร้อย จุดแน่นอน เราจะตั้งประมาณสัก ห้าร้อย จุด พัน จุด อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อรองรับในวันในกรณีที่กราฟมันวิ่งกลับตัวลงมาแล้วมันผิดทางไง ก็ต้องใช้ในส่วนของระยะเวลาที่จะกลับตัวขึ้นไปทำกำไรได้เหมือนเดิมนะครับ อืม ก็ต้องลองดูนะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นเป็น choice และการเป็นเป็นช่องทางเป็นทางเลือกของคนนะครับ นะ ผมก็ไม่สามารถบังคับใครได้เหมือนกัน เนาะ ก็ต้องลองดูครับ แต่ผมคือเอาจริงตอน <laughs> คือเอาจริงตอนนี้ผมผมติดในส่วนของ option แล้ว เพราะอะไรครับ มันง่ายครับ เอาง่าย คือมันง่ายแล้วก็เราเป็นคนกำหนดเรื่องของระยะเวลาเองได้ครับ นะ แต่ว่า Forex เรากำหนดระยะเวลาไม่ได้ เรากำหนดระยะเวลาไม่ได้ไงว่า พอเราออกออเดอร์ไปแล้วเนี่ย เราจะปิดภายในกี่นาที ผิดปิดภายในกี่ชั่วโมง บางครั้งออกออเดอร์ไปแล้วเนี่ย ลืมก็มีนะฮะ เออสำหรับบางคนที่แบบมีงานอยู่แล้ว ทำงานประจำกันอยู่แล้ว หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางครั้งลืมครับ ผมก็เคยเป็นนะครับ ออกออเดอร์ไปสุดท้ายง่วงครับ เผลอหลับไปตื่นมาโอ้เรียบร้อยชน เอส แอล ครับผม ก็ทำใจไปเปาะหนึ่งเนาะ <laughs> นะครับ ก็ต้องลองดูครับทุกคนนะ ลองตัดสินใจกันดู แต่ว่าผมคิดว่า ออปชั่นมันค่อนข้างที่จะ work นะ โอ้โห ทุกคนครับ ขอโทษที ผมไม่น่าเปิดเลย <laughs> นะ ก็แน่นอนครับ ส่วนตัวผม <laughs> ผมก็มีวันที่ bad day เหมือนกันนะ วันที่ขาดทุน วันที่กำไรก็มีเหมือนกันนะครับ ผมไม่ใช่คนเก่งอะไรนะ แต่ผมคิดว่า ไอ้สิ่งที่ผมแนะนำเนี่ย ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเหมาะนะครับ สำหรับคนที่ต้องการที่จะทำเงินในอากาศ แล้วมันค่อนข้างที่จะง่ายต่อการศึกษา เพราะถ้าสมมติว่าเรารู้เกี่ยวกับ option เราสามารถนำเทคนิคตรงนี้ไปต่อยอดเทรด forex ได้เหมือนกันนะครับ เนาะ มันสามารถต่อยอดได้ต่างๆนานาเลยฮะ ก็ต้องลองดูนะจ๊ะ เหมือนเดิมครับ สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้แล้วกันนะ ข้างล่างนะฮะ หรือว่าสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ นะ ผมจะตอบให้นะฮะ โอเคครับ ออเดอร์นี้ครับ ห้าร้อยเหรียญครับผม ห้าร้อยเหรียญประมาณ หมื่นห้าพัน ประมาณ หมื่นหกพัน ประมาณนี้นะฮะ คือถ้าสมมุติว่าเราเราออกแบบนี้เนี่ย ก็แน่นอนเหมือนกันนะ เราต้องมั่นใจด้วยนะ แล้วก็พอร์ตใหญ่ด้วย ถ้าพอร์ตไม่ใหญ่ออกไม่ได้ฮะ นะ พอร์ตไม่ใหญ่ออกไม่ได้แน่นอนครับ โอเค ออเดอร์นี้น่าจะกำไรครับ ถ้าพุ่งไปขนาดนี้ครับ นะ น่าจะสบายใจแล้ว เพราะว่าเราเทรดคู่เงินด้วยไง เพราะว่า คู่เงินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขยับน้อยทุกคน นะ สบายๆครับ รอเลยครับ ยังไงก็กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าพุ่งไปขนาดนี้ เอ้ย เดี๋ยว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  ลงมาทำไมล่ะ หืม ลงมาทำไม สวยกำไรครับ กำไรทั้งหมดประมาณ สี่สามห้า สี่สามห้า เหรียญนะครับ ไม่ใช่บาท โอเค นะครับ วันนี้ก็สบายๆครับ ไม่น่าเปิดประวัติดูให้ได้ให้ดูเลยนะ อ่ะ อีกรอบแล้วกัน <laughs> เห็นไหมครับ ผมก็มีวันที่ bad day เหมือนกันนะทุกคนนะ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ